สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครฟอสซิลนะครับ แดงหนึ่งแสนแล้วก็ฟ้าแสนแปดนะครับ หูเดฟนะครับ บวกเจ็ด เคออสสิบห้านะครับ หูแวมเก้านะครับ เคออสสิบห้านะครับ คอสิบแปดนะครับ กำไรเจาะเกาะ คีดาสิบสี่แอมสองนะครับ เคออสสิบห้านะครับ อันนี้ข้างจะเป็นคีสิบสี่แอมสี่นะครับ เคออสสิบห้าเหมือนกัน แล้วก็เป็นสร้อยงูทองนะครับ คีสิบหกนะครับ แล้วก็เคออสสิบห้านะครับ หัวเป็นหัวมาร์นะครับ เรทแปด แล้วก็คราฟคีดาเมจบูตันนะครับ เอ็กซ์ สาม ดี วาย สิบ นะครับ ใส่เป็นชามม่วงบวกห้านะครับ เอฟเฟกเตอร์สองข้างเป็นท็อปคู่นะครับ ของเก่า ส่วนเอฟเฟกเตอร์ใหม่จะเป็นรองท็อปคู่นะครับ มอไซค์จะเป็น พี ดับเบิลยู ห้า นะครับ คราฟเพเนหกห้า แล้วก็ ออฟเพเนแม็ก เจาะ เจาะเดี๋ยวรอ ผมจะยัดแม็ก อีกนะครับ เป็น เอ็กซ์ สี่ กับ ดี วาย สิบ นะครับ คุมเป็นคุมพาราเดียมนะครับ เคออส สิบเอ็ด เดี๋ยวในอนาคตจะเปลี่ยนเป็นคุมเดโมนะครับ แล้วค่อยทำ เคออส สิบห้า ขัดไฟเป็นขัด ยี่สิบ นะครับ ทาริสเป็นทาริส สิบเอ็ด นะครับ ขนทองเป็นขนทอง สิบแปด นะครับ ขนเงินเป็นขนเงิน สิบเก้า นะครับ อาวุธเป็นมาร์ท มิททิลนะครับ บวก ยี่สิบ เจาะเอ็ม บูตันนะครับ เอ็กซ์ สี่ ดี วาย สิบ ครับ อีกข้างเป็นคิตตัน เจาะเอ็มนะครับ บูตันเหมือนกัน บวก ยี่สิบ เรียบร้อย เอ็กซ์ สี่ ดี วาย สิบ นะครับ เสื้อเป็นเสื้อมาร์ทซิกนะครับ เจาะ เอ็ม เอ็ม Max นะครับ บูตันเรียบร้อย เอ็กซ์ สาม ดี วาย สิบ ครับ มือเป็นมือมาร์ทซิกนะครับ บวก ยี่สิบ เหมือนกัน เอ็ม เอ็ม Max นะครับ บูตันเรียบร้อย อี เอ็กซ์ สาม แล้วก็ ดี วาย สิบ นะครับ เท้าก็เป็นมาร์ทซิกนะครับ เอ็ม สาม รู บูตันเรียบร้อย อี เอ็กซ์ สาม แล้วก็ ดี วาย สิบ นะครับ แหวนเป็นแหวน Ring of Luck บวกสี่ Chaos สิบสองนะครับ อันนี้ก็เป็น Critical บวกสี่ Chaos สิบสองนะครับ อันนี้ก็เป็นแหวนเทมนะครับ Chaos สิบสองเรียบร้อย แหวนแมลงก็ Chaos สิบสองเรียบร้อยนะครับ costume เป็น max สามนะครับ เพเนสิบห้า costume มอไซค์จะเป็นเพเนเพเนแล้วก็คีดานะครับ คาร์ฟคีดาลองท็อปนะครับ คอสปีกจะเป็นเจาะเกาะแล้วก็แอมสองโลนะครับ คาร์ฟคีดาท็อปนะครับ กล่องลูกบาศก์ก็จะเป็นกล่อง ยี่สิบ gem นะครับ กับ เก้าสิบห้า gem ที่อัพเวลเรียบร้อย คาร์ดคาร์ดยี่สิบเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็น stat ที่อัพไว้นะครับ ตอนนี้เป็นค่าพื้นฐานนะครับ อันนี้เป็น rate ทั้งผมจะเป็น เจ็ดสิบสองทับเจ็ดสิบเก้า นะครับ ก็ถ้าได้ทำมอไซค์เสร็จก็จะเป็น max rate แปดสิบเอ็ด นะครับ อันนี้เป็นค่าป้องกันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นค่าดูดเลือดนะครับ ที่ผมทำ เจ็ดสิบสอง เพราะว่าผมจะลงดันผมจะกดยาสองตัวนี้เสมอนะครับ มันก็จะเป็น เจ็ดสิบเก้าทับเจ็ดสิบเก้า นะครับ ซึ่งถ้าได้แม็กใหม่อีกสองมันก็จะเป็นแปด แปดสิบเอ็ดทับแปดสิบเอ็ด นะครับ stat ก็เลขแดงก็จะเพิ่มมาประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับ ประมาณ หมื่นห้าพัน ในส่วนของสัตว์เลี้ยงก็จะเป็น max สามนะครับ rate หนึ่ง อันนี้จะเป็นคีดาสองนะครับ แล้วก็เป็นกันแอมนิดๆหน่อยๆ อันนี้ก็จะมีเพเนนะครับอันหนึ่ง ก็มีออร่า ในส่วนของปีก ปีกตันเรียบร้อยแล้วครับ เล่นเป็นฝั่งคีดานะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของเมอริตนะครับ ก็เมอริตด้านจอเกาะ ก็ตันเรียบร้อยครับ ก็จะมีออกนอกวอลก็มีเพเนหกสิบเอ็ด แล้วก็มีแอดดาเมจหนึ่งร้อยสี่นะครับ นี่ก็กำลังอัพอยู่ ในส่วนของ rune นะครับ rune ก็จะเป็น rune พื้นฐานเลยครับ จะมีพิเศษมาก็จะมีอยู่ประมาณสอง rune นะครับ มี rune นี้หนึ่งอัน ปฏิเสธ ปฏิปฏิเสธเจาะเกาะ แล้วก็มี rune เพเน แล้วก็ rune Ignore Resist Critical Damage นะครับ rune ใหญ่ยังไม่ได้เรียนนะครับ ส่วนสมุดก็ ร้อยเท่าที่ทำได้ ก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะเหลือพวกตีบวก รอกิจกรรมตีบวกมาแล้วค่อยตีบวกยัด ส่วนใหญ่มันจะเหลือตีบวกนะครับ ประมาณนี้นะครับ จะเป็นเหลือพวกตีบวกนะครับ ต้องรอกิจกรรมตีบวกมา ตอนนี้ตียากมาก หน้าพิเศษก็มีแค่นี้ครับที่หกสิบ แล้วก็มีอันนี้สามสิบ นี่อันนี้กำลังยัดอยู่นะครับ แล้วก็มีอันนี้หกสิบนะครับ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief.
Overlord นะครับ ตอนนี้เก้าหกอีกประมาณสี่เวลก็ตันเรียบร้อยแล้ว ก็ damage ก็ตันเรียบร้อยนะครับ defense ก็เหลือแค่อันนี้กันนี้นะครับ ส่วน skill ผมก็จะเรียน อันนี้เป็น skill ปกตินะครับ เอาไว้เก็บเวลนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น skill เล็กนะครับ ผสม skill เล็ก ผสม skill เล็กนะ ส่วนออร่า ออร่าผมก็จะ เล่นออร่าไฟกับสายฟ้านะครับ อัพตันเรียบร้อย